หลวงพ่อคงสุวรรณโนหรือพระครูอาคมวิสุทธิ์ ท่านเป็นพระเกจิดังแห่งวัดวังสรรพรสจันทบุรี ผู้ได้ขนานนามว่าเทพเจ้าแห่งเขาสมิง หลวงพ่อคงเป็นชาวหมู่บ้านตาพรายตำบลสตออำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เป็นบุตรนายซองและนางองค์ทีขายุกท่านเป็นบุตรคนโตมีพี่น้องชายหญิงอีก สิบเอ็ด คน เมื่ออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีอุปสมบทที่พระธาตุสีมาวัดชมพูไซอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดมีพระอธิการผูกเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าสุวรรณโนแปลว่าผู้มีผิวพรรณงามดุจทองคำ หลวงพ่อคงท่านเป็นผู้ขยันหมั่นเพียรเล่าเรียนพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกประเพณีทางศาสนา สิบสอง เดือนตลอดจนวิทยาคมโบราณต่างๆที่ตกทอดกันมาจากครูบาอาจารย์ชาวเขมรและจากพระภิกษุผู้คงแก่เรียนชาวพื้นบ้านพร้อมกันนั้นได้เข้าเรียนนักธรรม ที่สำนักเรียนวัดสลักกระทั่งสอบได้นักธรรมตรีนักธรรมโทและนักธรรมเอกตามลำดับ พศสองพันห้าร้อย ชื่อเสียงเริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วไปพิธีพุทธาภิเษกต่างๆจะต้องนิมนต์ไปร่วมงาน พศสองพันห้าร้อยสาม ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังสรรพรสอำเภอขลุงจังหวัด จันทบุรี พศสองพันห้าร้อยสิบสาม รับตำแหน่งพระอธิการ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทที่พระครูอาคมวิสุทธิ์ หลวงพ่อคงนับเป็นผู้คงแก่เรียนมีครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้มากมายทั้งพระสงฆ์และฆราวาสอาทิหลวงปู่จงปู่แท้ๆของท่านหลวงพ่อเมวัดมาบไผ่หลวงพ่ออุบหลวงพ่อเจาะวัดปรงเซน หลวงพ่ออ่ำ วัดสตอน้อยหลวงพ่อริ่งพ่อครูเต่าฆราวาสจอมคาถาพ่อครูตาสดฆราวาสจอมขมังเวทหลวงคีรีเขตตาแท้ๆของท่านรับราชการดูแลหัวเมืองตราดจันทบุรีผู้มีคาถาอาคมขลัง วิทยาคมและวัตถุมงคลหลวงพ่อคงวิชาที่ได้ร่ำเรียนมีหลายแขนงทั้งคาถาหัวใจร้อยแปดและคาถาคงกระพันชาตรีต่างๆการเขียนอักขระเลขยันต์ ภาษาของการเขียนลบผงอิทธิเจปฐมังการปลุกเสกเครื่องรางของขลังวิชาแพทย์แผนโบราณวิชาการหาสมุนไพรของป่าการหาว่านคงกระพันการสักยันต์วิชาย่นระยะทางการเดินจงกรมและการฝึกจิตฝึกสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเข้านิโรธสมาบัติรวมทั้งสุดยอดวิชาเสือสมิงซึ่งเป็นวิชาหนึ่งที่ชาวบ้านป่านิยมเรียนกันเพื่อให้เข้าป่าโดยปลอดภัย ท่านได้นำความรู้ในศาสตร์ต่างๆช่วยเหลือชาวบ้านทั้งในด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บและสร้างวัตถุมงคลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ หลวงพ่อคงเป็นคนร่างเล็กใจดีพูดคำยิ้มคำแต่รู้ทันคำพูด และรู้เจตนาทั้งนี้ผู้ที่ได้พบเห็นในวัดปฏิบัติและปฏิปทาของท่านต่างรู้สึกประทับใจและเกิดความศรัทธาอย่างสูงเพราะเปี่ยมไปด้วยอัธยาศัยไมตรีและความเมตตาปราณี มีเรื่องเล่าประสบการณ์เสี่ยกีจังหวัดจันทบุรีแถบนั้นรู้จักเป็นอย่างดีมีชื่อในการทำเหมืองพลอยมานานเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคงในตัวมีตะกรุดและเหรียญกลมนั่งหัวเสือหลังนูนกับรูปหล่อบาร้าวเขามั่นใจและบูชายึดมั่นแต่หลวงพ่อคงเพราะมีประสบการณ์ผ่านมามากมายนับไม่ถ้วนบ่ายวันหนึ่งในเดือนมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เสี่ยกี และพรรคพวกอีกสองสามคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในตลาดบ่อเวรุหลังจากกินเสร็จแล้ว ก็พากันเดินข้ามถนนมายังรถซึ่งจอดอยู่อีกฝั่งถนนยังไม่ทันได้เปิดประตูรถ ก็มีเสียงดังเหมือนฟ้าผ่าปืนดังสนั่นหวั่นไหว ก้องตลาดบ่อเวรุชาวบ้านแตกตื่น หาที่หลบภัยกันจ้าละหวั่นคณะของเสี่ยกีเป็นเป้ากระสุนกลางถนนยากที่จะพลาดจากกระสุนที่ลั่นราวหาฝนได้คนทั้งสามคน โดนกระสุนอากาศเต็มที่คนละนับสิบนัดเพราะเสียงปืนที่คำรามนั้นดังติดต่อกันนานราวสิบนาทีเสี่ยกีโดนกระหน่ำล้มคว่ำล้มหงายแล้วลุกขึ้นมาอีกล้มลงไปอีกมือกุมอยู่ที่ด้ามปืนชักขึ้นมาไม่ทัน เพราะหากกระสุนที่สาด มานั้นกระทบร่างกระเด็นไปมาพรรคพวกอีกสองสามคนล้มกลิ้งอยู่กับพื้นถนน รถของเสี่ยกีกระเด็นไปพังแหลกไม่มีชิ้นดีสุดท้ายที่โดนคือจรวด อาร์ พี จี นั่นเองคณะมือปืนโหดยิงกันจนหมดลูกปืนแล้วก็พหนีไปเสียงกังวานของปืนนั้นได้ทำลายขวัญชาวบ้านแตกตื่นอกสั่นขวัญหนีตำรวจที่อยู่แถวนั้นนึกว่าเขมรบุกเพราะอยู่ใกล้ชายแดนจัดแจงล้อมโรงพักเอาไว้แน่นหนาเมื่อเสียงปืนสงบลงชาวบ้านก็ออกมาดูเหตุการณ์ปรากฏว่าเสี่ยกีและพรรคพวกเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งไม่มีชิ้นดีตามตัวไม่มีบาดแผลมีแต่กระสุนนัดเดียวที่เข้าไปติดรักแร้ของเสี่ยกีเพียงสลัดก็หลุดออกมา ทั้งหมดปลอดภัยแต่เสียรถปิกอัพไปหนึ่งคัน วิชาเสือพยัคฆาหลวงพ่อคงแต่ก่อนหลวงพ่อคงท่านชอบออกธุดงค์ไปไกลๆจนถึงเขตประเทศกัมพูชาและพม่าเพื่อฝึกฝนวิทยาคม โดยเฉพาะวิชาเสือพยัคฆา เล่ากันว่าชาวบ้านหลายคนเห็นหลวงพ่อคงแปลงร่างเป็นเสือลายพาดกลอนอยู่หลายครั้งหรือไม่ก็เห็นเป็นเสือตัวใหญ่เดินไปมาในป่าใกล้วัดแต่พอมองดูอีกทีเสือนั้นกลับกลายเป็นหลวงพ่อคง ทั้งนี้ด้วยความที่ท่านเชี่ยวชาญวิชาเสือพยัคฆาจึงสามารถแปลงกายเป็นเสือได้ หลวงพ่อคงเป็นหนึ่งในพระดีศรีเมืองจันทร์ที่สร้างพระเครื่อง เครื่องรางของขลังเปี่ยมด้วยพุทธคุณ และเป็นที่นิยมของชาวภาคตะวันออกและผู้ศรัทธาทั่วไป โดยเริ่มสร้างแจกชาวบ้านราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งตรงกับช่วงสงครามมหาเอเชียบูรพา ครั้งนั้นประเทศไทยจับมือกับญี่ปุ่นขับไล่ชาวอังกฤษและฝรั่งเศส ให้ออกนอกประเทศเหล่าทหารที่ถูกเกณฑ์ไปร่วมรบต่างพกของดีของขลังไปเป็นขวัญกำลังใจประกอบด้วยตะกรุดหนังเสือ ตะกรุดเนื้อโลหะต่างๆ ผ้าประเจียด ผ้ายัน และอื่นๆ คติธรรมที่มักตอกย้ำให้ลูกศิษย์นำไปคิดคือ ทำดีซื่อสัตย์จริงใจมีอยู่แล้ว ในตัวทุกคน ทำได้ ทำจริงชีวิตรอดปลอดภัย หลวงพ่อคงท่านได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสิบห้านาทีถึงแก่มรณภาพ ด้วยความสงบสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หกสิบเจ็ด พรรษา